สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูบีนะคะ วันนี้คุณครูบีจะมีสาระการเรียนรู้มาฝากเด็กๆอีกค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้นะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรเอ่ย หน่วยสื่อสารสำราญใจค่ะ แล้วเราเรียนเกี่ยวกับอะไรไปบ้างนะ เมื่อวันจันทร์เราเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ การสื่อสารด้วยการพูด หรือภาษาท่าทาง และเครื่องมือต่างๆใช่ไหมคะ เครื่องมือมีอะไรบ้างนะ เครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารก็มีวิทยุ โทรทัศน์ อะไรอีกเอ่ย โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียใช่ไหมคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือโทษนั่นเอง แล้วเมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ การสื่อสารทางไปรษณีย์หรือทางจดหมาย การสื่อสารทางการเขียนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูบีก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารทางแอปพลิเคชันค่ะ การสื่อสารทางแอปพลิเคชันที่ครูบีจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ ก็จะมีอยู่ 4 อย่างนั่นเองค่ะ 4 อย่างนะ อย่างแรกเลยก็คือ แอปพลิเคชัน Facebook นะคะ อย่างที่2ก็คือแอปพลิเคชัน LINE อย่างที่3 vdo call และอย่างที่4 แอปพลิเคชัน zoom นั่นเองค่ะ เรามาพูดถึงอย่างแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือ Facebook ค่ะ Facebook ใช้ทำอะไรบ้างคะเด็กๆ รู้ใช่ไหมเอ่ย คุณครูบีเชื่อว่าเด็กๆต้องรู้แน่ๆเลย เพราะว่าเด็กๆคุ้นเคยนะคะ อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆเล่น Facebook กันตอนนี้นะคะ ใช้ Facebook กันตอนนี้เป็นการสื่อสาร ติดต่อข่าวสารต่างๆนะคะ หรือการพูดคุยหาเพื่อนนะคะ ผ่าน Facebook นะคะ ด้วยการพิมพ์ หรือการโทรคุยด้วย vdo call Facebook ก็มี vdo call นะคะ นี่เลยแหละค่ะ เป็นการสื่อสารทางแอปพลิเคชัน Facebook นั่นเองค่ะ ผ่านการพิมพ์และผ่านการโทรหรือ vdo call เห็นหน้านั่นเองค่ะ อย่างที่2นะคะ แอปพลิเคชัน LINE ค่ะ LINE เด็กๆก็รู้จักอีกใช่ไหมล่ะคะ LINE นี้นะคะ เป็นการติดต่อสื่อสารนะคะ ผ่านการพิมพ์ด้วยมือเป็นข้อความ แล้วก็การโทร ได้ยินเสียง และการโทร ด้วยการเห็นหน้านั่นเองค่ะ มี 3 อย่างเลยนะ ผ่านการพิมพ์ การโทรผ่านเสียง หรือการโทรด้วยการเห็นหน้านะคะ ในทุกวันนี้คุณครูก็ใช้แอปพลิเคชัน LINE ติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆด้วยนะ เป็นยังไงแอปพลิเคชันนี้สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปค่ะ เป็นอย่างสุดท้ายแล้วก็คือแอปพลิเคชัน zoom นั่นเองค่ะ แอปพลิเคชัน zoom เด็กๆคุ้นเคยใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะมาโรงเรียนนี้ เป็นยังไงเอ่ย ได้เรียนออนไลน์ผ่าน zoom ใช่ไหมล่ะคะ เป็นยังไง เป็นการสื่อสารด้วยการได้ยินเสียงด้วย เห็นหน้าด้วย แล้วก็เป็นการโต้ตอบกันด้วยใช่ไหมล่ะคะ แน่ เห็นไหมล่ะ แอปพลิเคชันต่างๆนี้ก็มีข้อดีมากมายเลยนะคะ แต่ก็มีข้อเสียนะ ข้อเสียของแอปพลิเคชันนี้นะคะ การที่เราจะใช้แอปพลิเคชันต่างๆนี้ได้ก็ต้องใช้ผ่านโทรศัพท์ ผ่าน iPad หรือผ่านแท็บเล็ตนั่นเองค่ะ การมองผ่านจอต่างๆนะคะ ทำให้สายตาเราเสีย แล้วก็อาจจะทำให้สมาธิเราสั้นได้นะ เด็กๆไม่ควรมองหน้าจอหรือดูผ่านหน้าจอต่างๆเนี้ยเกิน 30 นาทีหรือ 45 นาทีนะคะ เพราะจะทำให้เกิดผลเสียต่อเราก็คือสายตาเสียและมีสมาธิที่สั้นนะคะ เด็กๆควรจะดูให้อยู่ในเวลาที่พอดีนะ ไม่ควรใช้ในเวลาที่มากจนเกินไปนะคะ ถ้าเด็กๆใช้แล้วก็ควรจะพักสายตาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนะ เป็นยังไงเอ่ย รู้และเข้าใจเรื่องแอปพลิเคชันมากขึ้นใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กๆยังไม่เหมาะสมที่จะใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะ ถ้าเด็กๆโตขึ้นเด็กๆก็จะมีโอกาสได้ใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้มากขึ้นนะคะ ถ้าเด็กๆจะใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้ก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะ ต่อไปค่ะเด็กๆยังไม่หมดแค่นี้ เราเรียนรู้ข้อดีและข้อเสียของแอปพลิเคชันไปแล้ว ต่อไปคุณครูบีจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนด้วยการทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ มาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่1นะคะ ถามว่าแอปพลิเคชันที่ใช้เรียนออนไลน์แบบเห็นหน้าคือข้อใด กอไก่ line ขอไข่ Facebook คอควาย zoom ข้อไหนคะ เป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้เรียนออนไลน์ แล้วก็เห็นหน้าได้ด้วย ข้อไหนเอ่ย โอ้โห เด็กๆตอบไวมากเลยค่ะ แสดงว่า เคยเข้าเองใช่ไหมล่ะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายค่ะ แอปพลิเคชัน zoom นั่นเองค่ะ ที่ใช้แบบเห็นหน้านะคะ เรียนออนไลน์แบบเห็นหน้านะ ยอดเยี่ยมเลย เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะเด็กๆ ข้อที่ 2 ถามว่า การเรียนออนไลน์นะ เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จ ควรส่งที่ไหน เมื่อเด็กๆเรียนออนไลน์และทำการบ้านเสร็จ ควรส่งที่ไหนนะคะ กอไก่ Facebook ขอไข่ zoom คอควาย vdo call ส่งที่ไหนเอ่ย ส่งที่ไหนนะ จริงๆแล้วมีอยู่2อย่างใช่ไหมคะ แต่ในข้อที่คุณครูบีกำหนดมา มีข้อเดียวที่ถูกนะ ข้อไหนเอ่ย โอ้โห เก่งอีกแล้วค่ะ เด็กๆเก่งอีกแล้ว คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่นั่นเองค่ะ Facebook ค่ะ เมื่อเราเรียนออนไลน์ และต้องการส่งการบ้านให้คุณครูดูนะคะ ก็ต้องส่งผ่าน Facebook นั่นเองค่ะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ LINE นะคะ แต่คุณครูบีไม่ได้มีในช้อยให้เด็กๆเลือกนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น Facebook นั่นเองค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากๆเลย ยอดเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูบีก็หวังว่าจะให้ความรู้กับเด็กๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบีขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ